จะกลับแล้วเหรออารีรัตน์
กลับแล้วค่ะ
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันอังคาร
อ่ะพรุ่งนี้วันหยุดนะพรุ่งนี้ร้านหยุด1 วันนะ
แล้วหยุด1 วัน ก็มา
พรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องหยุดพักผ่อน1 วันพรุ่งนี้วันหยุดเรา
ไม่เป็นไรก็จะมา
จะมาทำไมพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้นอนพักผ่อน
ก็ ไม่ก็มาก็จะมา
จะมาทำไมอารีรัตน์
ทำความสะอาดไง
ให้หยุดพักผ่อน1 วันพรุ่งนี้วันหยุด
อ๋อไม่เป็นไรก็จะมาไง
จะมาทำไมพรุ่งนี้หยุด
ก็มานี้
มาทำไม
ก็มานี้
มาทำไมพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้วันหยุด
ก็มานี้ก็จะมาไง แล้วไงก็จะมาไง
จะมาทำไม
แล้วจะมาไงพี่
มาพรุ่งนี้มาเนาะพรุ่งนี้ไม่ต้องหยุดเหรอ
มาเนาะ ไม่หยุดมาพรุ่งนี้มา
เหนื่อยเหนื่อยอยากหยุดหยุดได้ไหม
เนาะ ไม่ก็จะมา เนาะ
อารีรัตน์
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุด
ไม่ค่ะมาปกติค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดหลาน
ไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้มาเหมือนเดิมปกติค่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอารีรัตน์กลับบ้านดีๆ
จ้า
จ้า
หมูกรอบเอาได้นะคะ อันนี้เอาได้นะนี่เอาได้นะ เป็นอะไรดีคะดูก่อนได้ค่ะ6ค่ะ18 ไม้จ้ะ สวัสดีค่ะ6 ไม้ 20ค่ะ ของฝาก
ลูกค้าแบบต่างอำเภอ เลยนะคะแบบไหนดีคะ6 ไม้
ของหนูรวม
20จ้า
อีก จ้า
แบบสดแบบทอดสั่งได้นะคะลูกค้า
หนูรวมได้หมดเลยค่ะ18 ไม้แยกน้ำจิ้มนะ แม่สั่งยังเรื่องของสั่งแล้วเหรอ ค่ะ18 ไม้จ้ะ สวัสดีค่ะ6 ไม้ 20ค่ะ
สักครั้งเนี่ยเรารู้มีความรู้สึกไงบ้างพี่
ก็มีความรู้สึกภูมิใจดีใจค่ะ
ฮะ
ค่ะใช่ คืออยากให้คลิปของพี่เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆคนทำงาน
ครับ
ค่ะก็คือได้เป็นแรงบันดาลใจก็คืองานทุกงานทุกอาชีพก็คือให้งานให้เงินเราคือเราต้องยึดในคติของเราคือซื่อสัตย์ขยันอดทนแค่นั้นนะคะเราก็สามารถอยู่ได้
อืม อืม ก็คือไม่เคยหยุดงานเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยหยุดพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเหนื่อยจากงานกลับไปนอนพักผ่อนก็คือหายแล้วก็คือพรุ่งนี้ก็คือเราสามารถเริ่มใหม่ได้
อ๋อ อ๋อ แม้นายจ้างขอร้องยังไงเราก็ไม่หยุด
ไม่หยุดค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่หยุดค่ะ
อ่าโอเค อืม ถ้าหลังจากนี้เราจะได้หยุดงานไหมเนี่ยไม่หยุดแล้วใช่ไหมหรือไง
ก็ต้องดูที่เจ้านายเจ้านายถ้าขอร้องก็คงต้องยอมเจ้านายบ้าง
อ่า
<laughs> ค่ะใช่
คงได้หยุดพักผ่อนเพราะว่าเจ้านายเป็นห่วงเนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นห่วงสุขภาพของเราค่ะค่ะใช่
อ่า โอเคอยากให้หยุดพักผ่อนสักวันสองวัน
ค่ะใช่คืออย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็เจ้านายอยากให้มีสักวันหนึ่งแต่คือว่าถ้าเราไม่เหนื่อยเกินไปเราก็คือไม่หยุดนะคะ
พักผ่อน อ่า อืม
ก็คือช่วงที่อารีรัตน์เข้ามาสมัครงานกับเรานะคะก็จะเป็นช่วงเทศกาลของสงกรานต์
อืม
ช่วงนั้นเขาก็เข้ามาสมัครงานแล้วทีนี้เราก็กะว่าเราจะรับเขาเพื่อที่จะทำเป็นแบบแทนนะคะแป๊บเดียวช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไปทำมาด้วยความขยันของเขามันก็เลยแบบมาแบบต้องใจเราอะค่ะเราก็เลยทำให้เกิดการแบบจ้างกันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขาแบบทำประจำไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงเวลาเลิกงานเขาก็ไม่ยอมกลับเขาก็จะเก็บจะกวาดจะเช็ดจะถูอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเขาจะเดินมาทำงานโดยที่ไม่มีรถไม่มีอะไรก็ประมาณเกือบ2
อืม
กิโลค่ะแล้วทีนี้ทางร้านลูกชิ้นป้าเตี้ยแกมีรถจักรยานที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ก็ตัวที่เราถ่ายลงคลิปไปนั่นแหละค่ะก็เลยมอบให้อารีรัตน์ให้ ไว้ปั่นมาทำงานก็เลยได้ใช้มาจนถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นของอารีรัตน์นะคะจะได้ค่าแรงวันละ400 บาทค่ะจะมีอาหารทานฟรี2
อืม
มื้อ
อืม
แล้วก็1 มื้อของเครื่องดื่มที่อารีรัตน์จะเลือกก็คือจะเป็น น้ำหวานหรือจะเป็นกาแฟอย่างเงี้ยค่ะวันละ1 แก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็มีเครื่องดื่มให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะให้เขาเลือกเอามันจะมีร้านที่เราสามารถไปสั่งเอาได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ให้เลือก คือเราก็จะเป็นกิจกรรมการทำงานขายของของเราแบบนี้ก็จะเป็นความแบบความซื่อๆตรงๆความโก๊ะๆหลุดๆรั่วๆของอารีรัตน์เขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ววันหนึ่งก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเออลองเอามาถ่ายคลิปดูเล่นๆกันอะไรเงี้ยค่ะลง TikTok อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราชอบเข้าไปดูใน TikTok กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสแล้วก็ได้รับการตอบรับได้แบบเนี้ยค่ะ
อืม แล้วจากที่โพสต์ไปก็คือเขาไม่เคยหยุดงานเลยใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เคยหยุดงานค่ะปกติทางร้านจะหยุดอาทิตย์ละ1
ฮะ
วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้
อืม
ก็ถึงจะให้หยุดก็ไม่ก็คือมาทำครึ่งวัน มาเองไม่ได้บอกแอบมาขัดพื้นถูพื้น
อืม ครับ อืม
มาล้างถังมาแบบมาเก็บมากวาดมาปัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จนวันนั้นก็คือเกิดแบบ การขอร้องว่าหยุดเถอะอยากให้เขาได้นอนพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเขาก็จะเดินมาทำงานช่วงแรกๆแต่พักหลังก็จะมีจักรยานก็จะใช้จักรยานเป็นพาหนะในการปั่นมาเราก็รู้สึกแบบ
อืม อ่า
หน้าฝนด้วยฝนตกก็เกิดความเป็นห่วงอยากให้เขาได้พักอะค่ะ
อื
ค่ะก็คือณตอนนี้คืออารีรัตน์ก็เหมือนจะเริ่มมีแฟนคลับอะค่ะมีลูกค้าเข้ามาซื้อลูกชิ้นของเราแล้วก็มาตามหาอารีรัตน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ให้การต้อนรับอารีรัตน์แล้วก็นึกถึงพี่อารีรัตน์พี่อารีรัตน์นี่ค่ะแต่ก็อยากจะให้ความขยันของพี่อารีรัตน์เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานของทุกๆคนว่าจะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่มันเหนื่อยก็จริงแต่อย่างน้อยก็ต้องอดทนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งอารีรัตน์เขามีใจที่จะทำงานรักงานนะคะเขาไม่เกี่ยงงานไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนบางทีฝนตกเขาก็ตากฝนเพื่อที่จะมาทำงานเนี่ย
อืมก็คือ